สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชวนคุยเกมครับ วันนี้เป็นเรื่องของเกมดังครับ Cookie Run Kingdom มีดราม่าอีกแล้วคือแบบวงการเกมดราม่าทุกวันเลยเว้ย วันนี้ครับเป็นดราม่าเรื่องการปั๊มตัวละครห้าดาวครับ ปั๊มได้ด้วยเหรอ ตัวละครห้าดาว ปั๊มยังไงอะโกงหรือเปล่า เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละจุดนะ แต่ที่แน่ๆครับถ้าเกิดใครที่เข้าไปดูอันดับ พี วี พี ของเกมเนี่ย น่าจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวละครหลายๆคนครับที่แบบเป็นระดับ top เนี่ยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเยอะ เพราะโดนยึดห้าดาวคืน เฮ้ย ยึด epic ห้าดาวคืนเนี่ยนะ ใช่ครับผมโดนยึดคืน ผลคือพอไม่มี epic เก่งๆเนี่ยที่เป็นห้าดาวเขาก็ตกอันดับลง มันเกิดจากอะไร ไล่ทีละจุดนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าในเกมนี้เนี่ย ทุกครั้งที่คุณสุ่มกาชาปอง ไม่ว่าเป็นหาตัวละครหรือหาสมบัติครับ คุณจะได้สิ่งที่เรียกว่าแต้ม mileage มา แต้ม mileage นี่คือแต้มเกลือแหละแบบเปิดกาชาปองปุ๊บก็ได้แต้ม ยังไงก็ได้แต้มมา ไอ้แต้มนี้เนี่ย เอาไปใช้ในร้าน mileage เพื่อแลกของได้ เช่น Candy อี เอ็กซ์ พี เศษคุกกี้ ตั๋วเร่งเวลา และที่สำคัญครับ แม่พิมพ์สีรุ้ง ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ เกิดจากการที่ผู้เล่นสามารถเอาแต้ม mileage มาแลกแม่พิมพ์สีรุ้งได้ ถ้าใครสังเกตนะครับ เวลาที่เขาอัพ patch เมื่อเมื่อวานหรือไงเนี่ยแหละ เขาจะเอาแม่พิมพ์สีรุ้งออกไปแล้ว คุณเอาแต้ม mileage แลกแม่พิมพ์สีรุ้งไม่ได้แล้ว แล้วก็เกิดช่วงเดียวกันกับการที่มีการ rollback ไอ ดี เพื่อดึงตัวละครห้าดาวกลับครับผม อาจจะดึงแบบไม่ห้าดาวก็ได้อะเอาเป็นว่าคนที่ใช้แต้ม mileage เพื่อแลกแม่พิมพ์สีรุ้งไปสุ่มตัวละครนะครับ จะโดนดึงตัวละครพวกนั้นกลับเข้าสู่ระบบ แล้วมันเป็นไปได้ยังไง มันเกี่ยวอะไรกัน จะอธิบายอย่างนี้นะฮะ เมื่อใดก็ตามที่คุณสุ่มตัวละครได้ตัวซ้ำ คุณจะเอาเศษเนี่ยมาทำดาวเพิ่มได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่ตัวละครนั้นห้าดาวแล้ว คุณได้ตัวซ้ำมา คุณจะทำเป็นหกดาวไม่ได้ เพราะเกมให้สุดแค่ห้าดาว เกมก็จะบอกว่า เอ้ย คุณอุตส่าห์ได้ตัวซ้ำนี่ เราก็อยากตอบแทนคุณนะ เอางี้แล้วกัน เอาแต้ม mileage ไป แล้วเมื่อคุณได้แต้ม mileage มา คุณจะแลกอะไรในตู้ก็เรื่องของคุณ แต่ด้วยความที่มันมีแม่พิมพ์สีรุ้งครับ คนเลยสามารถเอาแต้มที่ซ้ำเนี่ย มาแลกแม่พิมพ์สีรุ้งเพื่อสุ่มหาตัวละครใหม่ได้ ถ้าเรามองกันบนกระดาษเนี่ย เออ ไล่เรียงลำดับมา มันก็ไม่เห็นเสียหายนี่ ก็ได้แม่พิมพ์สีรุ้งก็แลกใหม่ก็เกลือเหมือนเดิม ผิดตรงไหน คำตอบคือผิดตรงนี้ครับ ผิดที่ระบบเลย เพราะว่าถ้าคุณเติมเงินไปเยอะๆนะ คุณมีตัวละครซ้ำมากขึ้น มีตัวห้าดาวก็คือตัวที่ตันแล้วเนี่ยเยอะมากขึ้น คุณจะสุ่มแล้วได้แต้ม mileage ตลอดเวลาครับผม เรียกว่าปั่นแต้มกันมันน่ะ epic ห้าดาว ได้ตัวซ้ำอีกหนึ่งตัว จะได้ mileage คืนครับ แปดร้อย แต้ม ก็คืออีกสิบสุ่มมาแหละ พอคุณสุ่มกันอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย คุณได้ common ซ้ำห้าดาว คุณเปิดเจอก็เหมือนกับคุณสุ่มฟรีอ่ะ พูดอย่างนี้เลยก็ไม่ผิดอ่ะ rare ซ้ำห้าดาว คุณเปิดเจอคุณก็สุ่มฟรีไปเรื่อยๆอ่ะ ได้แต้ม mileage มาครับ ก็เอาไปแลกแม่พิมพ์แม่พิมพ์มาเปิดเปิด เจอตัวซ้ำก็เอาแต้มไปแลกต่อ ได้ตัวไม่ซ้ำมาก็ happy ดีใจครับ สุดท้ายครับก็เลยเกิดการครอง พี วี พี ด้วยตัว Epic ห้าดาวเต็มเซิร์ฟ นี่คือสิ่งที่เราเห็นกันเมื่อ สามสี่ วันก่อน แต่เมื่อทางทีมงานตรวจสอบก็พบว่า เฮ้ย ทำไมคนมี Epic ห้าดาวเยอะจังวะ มันเร็วเกินไปนะ เกมเพิ่งเปิดได้เดือนเดียวเอง ทำไมตัวมันเยอะขนาดนี้ครับ ผลก็คือ ทีมงานประกาศว่านี่คือบั๊ก ประกาศยังไม่แน่ใจ แต่รู้ว่ามีคนโดน rollback อะรู้แค่เนี้ย เออ พอคน rollback ปุ๊บ แล้วทีมงานก็แก้บั๊กไม่บอกเราครับ เอาแม่พิมพ์สีรุ้งออกจากร้านไมเลดผมก็ว่าทำไมผมหาไม่เจอ อ๋อ มันเอาออกไปแล้ว เนี่ย พอเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น ผลคือคนจากนี้ไปครับ ก็ทำบั๊กปั๊มแต้มไมเลดไม่ได้แล้ว แต่คนเก่าเนี่ยที่ทำไปแล้วเนี่ย ก็โดนดึงห้าดาวคืน คือทีมงานต้องการปรับสมดุลเกมครับ ให้กลับมาสู่ความถูกต้องคือ เฮ้ย เติมกันปกตินะ ได้ตัวปกตินะ อย่าใช้วิธีการนี้ในการหาห้าดาวนะ ซึ่งก็เข้าใจทีมงานนะว่ามันเป็นวิธีการที่ตัดสินใจยากอะ่ะ คือถ้าเกิดคุณเอาแม่พิมพ์ออก ไอ้คนที่ทำไปแล้วล่ะ ลอยนวลเหรอ ก็ไม่ได้ แต่คุณเอาแม่พิมพ์ออก ดึงตัวละครห้าดาวเขาคืนมา แล้วบอกเขาว่าเออมันผิดนะขอโทษด้วย เฉยๆก็ไม่ได้เช่นกัน นึกออกป่ะ คือทีมงานตัดสินใจยังไงก็โดนอ่ะ ถ้าลงโทษคนที่ทำวิธีปั๊มไมเลดไปแล้ว คุณก็โดนไอ้คนทำปั๊มมาด่า เพราะเขาทำตามระบบคุณเป๊ะๆนะ เหมือนกับคุณเปิดร้านขายของมา บอกว่าแบงค์พันแลกแบงค์ร้อยได้สิบเอ็ดใบ ผมเอาแบงค์พันมาแลกแบงค์ร้อยสิบเอ็ดใบ ปั๊มรัวๆอย่างเงี้ย แล้ววันนึงคุณบอกว่าเออ เราขอโทษ เราคิดเลขผิด เราขอเงินคืนหมดเลยนะ เราคงไม่ happy ถูกป่ะ ก็ทำตามระบบคุณอะเนี่ยคือสิ่งที่คนเติมเยอะเขารู้สึกกับตอนนี้นะ แต่คนที่แบบไม่ได้เติมเยอะรู้สึกว่าเออมันยุติธรรมแล้ว ซึ่งผมมองว่า มันก็ยุติธรรมจริงนะในการที่ทำให้เอาแม่พิมพ์สีรุ้งออกอะ่ะ คนจะได้ใช้วิธีนี้ในการปั๊มตัวห้าดาวไม่ได้ แต่การเยียวยารักษาผู้ที่ทำวิธีนี้ไปแล้วเนี่ย มันอยู่ที่เกมว่าจะทำยังไง แล้วคราวนี้ครับ ดราม่ายิ่งเข้มข้นไปเมื่อมีการขาย ไอ ดี เกิดขึ้น ถ้าใครตามช่องผมจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการซื้อขาย ไอ ดี เท่าไหร่ เพราะปัญหามันเยอะคุณ ซื้อผ่านกลางก็มีปัญหา ซื้อแล้ว refund ก็มีปัญหา คราวนี้ครับ คุณคิดสภาพ ถ้าเกิดมี ไอ ดี Epic ห้าดาวมาขายในตลาดราคาถูกๆเนี่ย มันก็น่าซื้อป่ะ สมมติว่าขายสัก สามหมื่นเนี่ย ผมว่าโห Dark Choco ห้าดาวสมุนไพรห้าดาวขายห้าหมื่นเงี้ย มันก็น่าคิดนะสำหรับคนเล่นจริงจังอะแบบมีตังเติมอะเออซื้อ ไอ ดี มาเลยดีกว่าไหมเนี่ยของพร้อมไม่ต้องไปเติมเองเปลืองกว่า ถ้าเกิดใครก็ตามนะครับซื้อ ไอ ดี ในช่วงนี้นะก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะแล้วทางเกม rollback นะครับ ไม่มีใครช่วยคุณได้นะ คือแบบ เดือดอะเดือดจริงๆอะ คือสมมติคุณซื้อ ห้าหมื่น ไปแล้วได้คุณได้มัดแลนอะ ห้าดาวเอพิโซดห้าดาวแล้วโดนยึดคืนหมดเงี้ย หัวไหม้นะ คือถามว่ามันเรียกว่าการโกงของ คนขายไหมก็บอกไม่ได้เพราะว่าก็เขาขายอะแล้วเขาก็มีของจริงๆเขาไม่ได้ refund ด้วยแต่เกมมัน rollback อะ คือคนขายก็ถือว่าฉลาดนะรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันต้องมี rollback แน่ๆเลยว่ะมันดูกันได้ง่ายเกินไปรีบขายดีกว่า แต่คนซื้อถามว่า ซวยไหมก็ซวยอ่ะใครจะไปคิดอ่ะก็ซื้อถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างอ่ะตามระบบเกมทุกอย่างแล้วอยู่ขอ refund คืนอ่ะ ไม่ใช่ขอ refund ผู้ผิดขอ rollback เอาตัวละครคืนอ่ะ มันก็ตามระบบป่ะ เนี่ยมันเลยเป็นปัญหาเกิดขึ้นเอาแค่คนที่เติมปกติไม่ซื้อขาย ไอ ดี ปั๊มเพื่อหาห้าดาวมาโดนยึดคืนก็เดือดอยู่แล้วไอคนที่ซื้อ ไอ ดี ไปเนี่ย โดนยึดคืนเนี่ยยิ่งเดือดเข้าไปใหญ่ครับผมเนี่ยมันคือแบบ เป็นดราม่าใหญ่อะ แล้วคือคนก็มีสองฝั่งอีกว่าเฮ้ย เกมทำผิดมาโทษผู้เล่นได้ยังไงผมก็จะบอกว่าผู้เล่นเห็นช่องว่างระบบแล้วคุณปั๊มตัวเนี่ยคุณก็ผิดเอ้า แล้วใครผิดกันแน่อยากให้คอมเมนต์เรื่องนี้กันนะแบบผมว่าแล้วนี่ผมก็ตัดสินไม่ได้อะมันดูแบบ กำกวมอะ คือถ้าระบบออกแบบมาว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามแล้วเราทำหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามตามระบบแล้วระบบว่าเออเราผิดขอคืนนะ มันก็บอกว่าเราผิดเต็มที่ไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดระบบบอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเราทำให้มันเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม สี่ ห้าได้เนี่ยอันเนี้ยเราใช้ช่องว่างผิดเต็มๆมันก็เลยแบบ แล้วจะจบยังไงวะเนี่ยแต่ที่แน่ๆครับ พี วี พี ของ Cookie Run Kingdom นะปั่นป่วนแน่นอนเพราะคนหายไปเยอะจากเรื่องนี้และข้อที่สองครับ การ refund เป็น wave ใหญ่แน่นอนเพราะตอนที่ปิดเซิร์ฟสองวันนั่นก็ดราม่าไปทีหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยปิดนานรอนานพอคนรักในเกมอยากเติมเงินเยอะคุณก็ดันมาดราม่าตรงที่ว่าอ้าวระวังระบบผิดขอคืนตัวละครนะ คน refund แน่นอน ผมเติมแสนผมเจออย่างนี้ผมก็ refund โอเคระบบอาจจะแบบออกแบบมาไม่ดีแต่ผมก็ทำตามระบบแล้วผมก็โดนดึงของผมคืนอ่ะผมก็ไม่ happy นะยิ่งถ้าเกิดเล่นวันแรกมาปุ๊บเนี่ย ทำตามระบบทุกอย่าง เติมเงินไปทุกอย่างเลยนะแล้วโดนดึงคืนเนี่ยไม่ happy แน่นอนนั่นแหละครับเรื่องของ bug mileage ในเกม Cookie Run Kingdom ของผมใครสงสัยว่าเขาปั๊มห้าดาวยังไงคงได้คำตอบแล้วส่วนใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับขอเชิญคอมเมนต์ด้านล่างครับผมจะตามอ่านสำหรับวันนี้ครับปลักและรายการชวนคุยเกมขอลาไปก่อนถูกใจอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไว้แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย